ข้าวอบมันปูแบบนี้ ข้าวห่อใบไผ่ปลาไหลย่าง และสุกี้ยากี้ที่เนื้อลายสวยๆ ในร้านสุกี้ยากี้สไตล์คันไซในบ้านญี่ปุ่นที่มีทั้งซูชิและอาหารญี่ปุ่นอีกเพียบ ที่นี่เขาจะมีทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นแรกจะเป็นส่วนของคนที่กินสุกี้ยากี้ ส่วนชั้นที่ 2สำหรับคนที่กินซูชิอย่างเดียว แถมมีเคาน์เตอร์บาร์นั่งดูไปกินไปแบบเพลินๆ หรือใครที่มากันหลายคนก็มีห้องส่วนตัวรองรับด้วย แต่เขาจะมียอดกำหนดทานขั้นต่ำนะ เรามาเริ่มกันที่สุกี้ยากี้กันก่อนเลย เราสั่งเป็นเซต Grilled Beef Signature Set เป็นเซตเนื้อออสเตรเลียนะ เหมาะกับทาน 2-3 คน อยู่ที่ 1,899 บาท เราจะได้เนื้อลายสวยๆ แบบนี้เลย ได้ทั้งหมด 4 ส่วน ส่วนสันคอ ส่วนท้อง ส่วนหลัง และใบพายหัวไหล่ ใครที่อยากกินเป็นเซตเนื้อ A4 ญี่ปุ่นเขาก็มีนะ บอกเลยว่าเนื้อที่นี่นุ่มมากๆ
นุ่มมากแทบจะต้องกัด
ใครที่ชอบจิ้มกับไข่ดิบนะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ซูชิแซลมอนที่นี่อยู่คำละ 49 บาท ข้าวอบมันปูที่นี่ก็คืออร่อย หอมข้าวและมันปู เนื้อปูหวานอยู่ที่ 690 บาท ปิดท้ายด้วยข้าวห่อใบไผ่ปลาไหลย่างอยู่ที่ 450 บาท ได้ปลาไหลแบบจุกๆ แบบนี้เลย ทั้งหมดนี้อยู่ที่ร้าน sousaku อารีซอย 4 เวลาเปิดปิดก็ตามนี้เลย